ใช่ผมจะร้องอีกเพลงหนึ่งก็ได้ อืม <coughs> เปิดโทรทัศน์ว่าจะดูซีรีส์
จบแล้วเหรอแค่เนี้ย
เปิดโทรทัศน์เพื่อจะดูซีรีส์ทำไมชีวิตเช้าเย็นนั้นมี และผมเห็นสัมผัสแต่ละทีท่านจะพูดปัตโทบัตโท สิ่งที่เห็นชัดๆท่านชอบให้คนฝึกถนัดออกโทรทัศน์ช่องสามห้าเจ็ดเก้าลุงตู่ครับผมอยากจะทำลุงจังเลยลุงไม่เหนื่อยเลยจะพูดนานๆนี่แทนลุงจังเลยครับชอบพูดให้เราเดินหน้า
อ่าอันนี้เราเราเราไม่เกี่ยวนะ
และท่านจะพาไปสู่ความปลงและสักทีที่ท่านพูดนั้นมันโคตรดีแต่จะให้ดีผมขอค่าชมสองร้อยค่าชมถูกมากมากอย่าพาผมไปปรับทัศน
ผมไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยผมไม่เกี่ยว เนี่ย
คติ
คุณเดินผ่านไปหา
ผมนั้นชื่นชมอย่างเต็มที่ที่ผมร้องเพลงเพื่อสิ่งนี้ เปิดเฟซบุ๊กก็ไปเจอลุงตู่ เปิดโทรทัศน์ก็ยังเจอลุงตู่เปิดวิทยุได้ยินเสียงลุงตู่ ลุงตู่เยอะทำยังไงดี วันไหนไม่ได้เห็นลุงตู่ ก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีสิเจบอกว่าท่านน่ารักเลยแต่ชอบพูดเร็วชอบลุงนะครับเลยต้องเพลงนี้โอวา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  ชอบลุงนะครับเลยต้องเพลงนี้โอวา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 ชอบลุงนะครับเลยต้องเพลงนี้โอ